เพราะความสนุกไม่ควรรอ The New is Now TrueVisions Now Streaming Platform ที่รวมทั้งกีฬาและความบันเทิงไว้ได้อย่างครบถ้วนในแอปเดียว จัดงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิด Now Entertainment ครบจบทุกความบันเทิง รวมคอนเทนต์เด็ดจากพันธมิตรระดับโลก ชูแพลตฟอร์มเดียวที่ตอบโจทย์ครบทั้งสายบันเทิงกีฬาและข่าวสาร พร้อมเปิดตัวแพ็กเกจใหม่ทั้งหมดที่ออกแบบให้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เข้าถึงง่ายทุกเจนค่ะบรรยากาศภายในงานเปิดเวทีด้วยแบมปิติพัฒน์รับหน้าที่พิธีกรต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน The New is Now กล่าวเชิญคุณองค์อาจประภากมลหัวหน้าสายงาน True Vision และมีเดียบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนขึ้นบนเวที กล่าวต้อนรับพันธมิตรและนักแสดงที่มาร่วมงานอาทิอเล็กธีรเดช เอเธอร์สปีรีลา ยูโด ฟุก สอนรามน้ำเพชร หน่องอรุโนชา ต้าอธิวัฒน์ อินดี้ ยิม มาร์ค ติวเตอร์ และอื่นๆ อีกมากมายค่ะ
ขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็ขอบคุณ partner แล้วรวมถึงเหล่าศิลปินดารานะครับที่มาร่วมงาน True Vision Now The New is Now นะครับ สิ่งที่ True Vision Now วันนี้เนี่ยพลิกโฉมก็คือว่า เราต้องการ นำเอาคอนเทนต์ที่เป็นบันเทิง แล้วก็กีฬาเนี่ยมา ให้กับผู้บริโภค ในราคาที่คุ้มค่านะครับ โดยที่เราจัดสรร คัดสรรเนี่ย ทางด้าน Video on Demand นะครับ บันเทิงเนี่ยกว่า สองพัน เรื่อง แล้วก็กว่า สามหมื่น ชั่วโมง อันนี้ยังไม่รวมถึงช่องต่างๆอีก ห้าสิบแปด ช่อง นะครับที่ให้ความบันเทิงข่าวสาร แล้วก็สารคดีนะครับ ส่วนที่เป็นสำคัญของ True Vision ด้วยก็คือว่า The King of Sport นะครับเราก็นำเอากีฬาจากทั่วโลกนะครับ กว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แมตช์หรือทัวร์นาเมนต์นะครับ มาให้กับผู้บริโภคนะครับโดยการที่ เรา คัดสรรเพื่อให้ครบจบที่เดียวที่ True Vision Now แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือความคุ้มค่านะครับ ที่เราจะทำให้ รายการบันเทิงของเราเนี่ยเข้าถึงผู้บริโภค โดยการที่จะมี แพ็กเกจใหม่เนาะ Now Entertainment เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาท โดยที่ผู้บริโภคที่ใช้มือถือเป็นหลัก สามารถที่จะเข้าถึงโดยการ ได้หนึ่งจอมือถือ แล้วก็ดูทุกรายการทางบันเทิง ที่เราคัดสรรให้นะครับ ส่วนของกีฬา เราก็ ทำให้ฟุตบอลเนี่ย ให้ลูกค้าเข้าถึงนะครับ ฟุตบอลทั้งหมด เก้า ลีก สิบห้า ถ้วย นะครับแล้วก็รวมไปถึงฟุตซอลทีมชาติไทยด้วยเนี่ย เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับลูกค้า True หรือ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท สำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือความคุ้มค่าที่มันสุดคุ้มก็คือตัว Now Max คือ True Vision นำเอา Now ที่เป็น Entertainment ทั้งหมด แล้วก็ Now ที่เป็นกีฬาทั้งหมดเนี่ย รวมเพิ่มจำนวนช่องเป็น ห้าสิบแปด ช่อง ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ได้ สี่ จอในเวลาพร้อมกัน ซึ่งก็สามารถที่จะแบ่งปันให้กับญาติมิตรหรือเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าเนี่ยเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้คือเป็นการพลิกโฉมของ True Vision Now Streaming Application นะครับ ที่เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทย แล้วเราจะนำเอาคอนเทนต์ที่ดีที่สุด แล้วก็จะมีการคัดสรรสร้าง Original เพิ่มขึ้นกับพันธมิตรทั้งหมดที่มาวันนี้นะครับ เพื่อที่จะนำสิ่งที่ดีๆให้กับประชาชนคนไทยครับ แน่นอนเอ่อสิ่งหนึ่งซึ่งเอ่อในยุคหนึ่งที่ True Vision เนี่ยนำเอา Reality Show เนาะมาสร้างความสุขให้กับคนไทยเนี่ย วันนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วย เอ เอฟ ที่จะเรียกว่า Comeback มากกว่าความฝันนะครับ ซึ่งจะมาเร็วๆนี้ แต่ต้องติดต่อไอ้ติดตามต่อนะครับ เราจะยังมีอย่างอื่นที่จะตามมา เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับคนไทยครับ
เอ่อส่วนตัวผมเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนจะมีแบบเหมือนช่องช่องการ์ตูนทั้งหลายฮะ Cartoon Network อะไรคือคือโตมากับ TrueVisions ตั้งแต่นั้นแต่ว่าทุกวันนี้ก็จะดูเอ่อใช้ True ดูพวกกีฬาผมก็เลยตื่นเต้นมากกับการที่กับการที่มีแบบแพ็กเกจที่รวมแต่กีฬา อันนี้ก็เรียกว่าแฟนคอกีฬาหลาย ๆ คนก็น่าสนใจ แล้วมีแพ็คให้เลือกด้วยว่าคุณจะดูแค่ฟุตบอล หรือว่าคุณจะดูกีฬาทุกอย่างเลยก็มีให้เลือก ซึ่งรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ flexible มากขึ้นแล้วคุ้มค่ามาก
โอ้จริงๆเราอยู่กับ True Vision เนี่ยมามานานครับตั้งแต่การ์ตูนอย่างที่พี่อเล็กบอกดูหนังมาก่อนแล้วก็เอ่อผมเป็นนักเทนนิสเนาะก็จะดูเทนนิสมาตลอดอะไรเงี้ยก็ดีใจครับที่ผมว่าคนเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็มันอาจจะทำให้กีฬาเทนนิสมันมันบูมขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยผมก็ดีใจครับ
ทันการ์ตูนครับแต่คงทันแบบใหม่ๆเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่ดูคือมันมีการ์ตูนแบบอนิเมะใหม่ๆที่มีอัปเดตตอนใหม่ๆอะไรเงี้ยครับทาง TrueVisions Now ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ดูแบบตอนใหม่ๆเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
อืม อืม
ก็ก็ขออนุญาตเสนอ True Vision Now โฉมใหม่นะครับ เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคนะครับ เราต้องบอกว่าเราเป็น Home of Entertainment และ King of Sport เอ่อเราเคยจัดหนักจัดเต็มยังไงวันนี้ก็ยังจะเป็น แล้วก็จัดมากขึ้น เพราะฉะนั้นสโลแกนของเราก็คือว่าครบจบนะครับ ที่เดียวที่ True Vision Now ก็ฝากแอปพลิเคชัน Streaming ที่อันดับต้นๆของเมืองไทยไว้กับเอ่อประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ